โอ้ยน่ากินมากลูกใหญ่ๆทุกคนจ้ะ นั่นน่ะ เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวไปเก็บผักกัน หายไปหลายวันเลยค่ะทุกคน โอ้โห เราเดินทางไปเยี่ยมลูกสาวที่เมือง Hamburg นะคะ แต่ก็ไปหลายรอบแล้วแหละนะคะ คราวนี้ลูกสาวนัดให้ พ่อกับแม่ไปเจอกับพ่อกับแม่ของแฟนนะคะ เราก็เลยไปเยี่ยมลูกสาวกัน ไม่ได้ลงคลิปเลยคิดถึงทุกคนนะ วันนี้ก็จะมาลงคลิปให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ทุกคนหวังว่าจะไม่ลืมครูหนิงเด้อ อย่าลืมกันเด้อค่ะเด้อ ตกชุ่มเลย ชุ่มชื่น ไปเก็บพลัมกันค่ะ จะไปหาลูกสาว นู่น 2 ทุ่มแล้วนะ ทุกคน จะเก็บไปฝากลูกสาวนะคะ จะไป Hamburg พอดีลูกสาว เชิญ <laughs> เราไป มีอะไรพิเศษอู้ดูลูกพลัมทุกคน กินไหม น่ากินเนาะ น่ากินจังเลย รับไปเลย สอยแล้วค่ะ ซอยซอยพี่น้องฟังสอย นกแต่แต่ <laughs> นะ แนวสอยเฮาอะ สอยปานบักม่วง นกแต่แต่ ดกพุ่นนะพุ่นนะ โอ้ยทุกคนจ้า เทเลย โอ้ยลูกใหญ่ๆเลยทุกคน เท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  อู้ชุ่ม เต็มเลย ไม้สอยกายสิทธิ์อ๋อ <laughs> เดี๋ยวเทก่อน เทก่อน เทก่อน ทุกคน มันก็เริ่มแดง โอ้โห ดกมาก เดี๋ยวสักหน่อยก็เก็บไปฝากลูกทุกปีทุกคน นู่นมาสอยมุมนี้ โอ้โห อุ้ยนี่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 ทุกคนเห็นไหม โอ้โห นี่ยิ่งดกทุกคนจ้ะ เดี๋ยวจะซูมให้ดู แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง วางได้ไหมเนี่ย แป๊บหนึ่ง วางไม้ก่อน ไม่สอยซอยซอยพี่น้องฟังสอย เบิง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 ดูความดก ก็อยู่สูงเถอะจ้าพูนะ ว้ายดูความดก โอ้โห โอ้ยน่ากินมากลูกใหญ่ๆทุกคนจ้ะ นั่นน่ะ เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวไปเก็บผักกัน ผักเต็มสวนเลย จะมาเอาถั่วพุ่ม ถั่วพุ่ม ถั่วพุ่มของเรา นี่ นี่ทุกคน นี่ Buschbohnen ถั่วพุ่ม ดกมากเลยดูดู ดูความดก อือหือ อืม นี่ เต็มเลยทุกคน อือหื มาตรงนี้ต่อ โอ้ยผักบุ้งไหม งามแท้ มาหาแตงกวา แตงกวา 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 เต็มเลย โอ้ย นี่ แตงกวาก็เยอะเลย ทุกคน เต็มเลย นี่ มันอยู่นี่ เยอะเลย นี่อีกลูกหนึ่ง เก็บซุกินีป๊าดลูกใหญ่ หนึ่ง สอง โอ้ย เต็มเลยทุกคน <laughs> ดูของฝากเอาไปฝากลูก โอ้ยพุ่นนะ พร้อมที่จะออกเดินทาง แล้วที่จะออกเดินทาง เราก็ออกเดินทางแต่เช้านะคะ เพราะว่าห่างจากบ้านก็จะประมาณ180 กิโลเมตรได้นะคะทุกคน เราก็ออกเดินทางมาแวะพักเข้าห้องน้ำกันนะคะ ตลอดเส้นทางนะคะก็จะมีที่ให้แวะ นั่งพักผ่อนแล้วก็เข้าห้องน้ำนะคะ เขาก็จะมีโต๊ะมีอะไรให้นั่งด้วยนะคะ ไว้ปิกนิก คุณหนิงห่อข้าวมาทุกคน <laughs> ทอดไข่เจียวค่ะ ข้าวไข่เจียวเอาไว้แบบว่าเวลาหิวหิวนะคะ ก็ห่อมาตลอด เหลือแต่ปลาร้าบองไม่ได้เอามานำค่ะ เราก็ขับไปต่อค่ะทุกคนก็นัดกับลูกสาวไว้เนาะเราก็อยากไปถึงนู่นเที่ยง แต่ว่ารถติดมากทุกคนแล้วก็ตลอดเส้นทางนะคะ เขาทำถนนทำนู่นทำนี่นะ ก็ ใช้เวลาเกือบ 4 ชั่วโมงถึงจะไปถึงบ้านลูกสาวเนี่ยค่ะ เข้าเมือง Hamburg แล้วนะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำกว้างใหญ่นะคะ เข้ามาในเมือง มันก็จะประมาณกรุงเทพของเราอะนะคะ ทุกคนก็จะเมืองใหญ่ขนาดนั้นเลยนะคะ ก็แหล่งท่องเที่ยวตรงใจกลางเมืองเยอะแยะเลยค่ะ ดูคุณเองหอบมาซูกินีถั่วพุ่มนะคะ แล้วก็ซูกินีแตงกวา แล้วก็มีข้างล่างเป็น ลูกพลัมเนาะลูกพลัมเอามาให้ลูกด้วย โอ้ดูมาถึงห้องของลูกสาวแล้วนะคะ เจออันนี้มินินะคะมินิมินิป่วยนะทุกคนป่วยเป็นมะเร็งนะคะ ก็ไปผ่าตัดแล้วเนาะคุณหนิงเคยเลี้ยงเขานะคะ1 เดือนให้ลูกสาวเนาะตอนที่เขาไปเที่ยวนะคะ ก็เนี่ยเผาเคียนนะคะไอตัวเผาเคียน ตอนนี้ก็อายุ2ตัวนี้ก็10 ขวบแล้วค่ะ ลูกสาวเอามาเลี้ยงตั้งแต่คุณเองมาหลังแต่งงานนู่นนะคะ ก็ในบรรยากาศภายนอกนะคะ เดินออกมาจะไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์ทหน่อยนะคะ ลูกสาวก็เตรียม อันนี้แม่เขาเอามานะคะ เป็นขนมอบมาเรียบร้อยอร่อยมากเลย ลูกสาวก็เตรียมที่จะบาร์บีคิวปิ้งย่างนะพริกทอดสเปน มีสลัดนะคะ ทุกคนมีบาร์บีคิวนะวันนี้นี่ก็สลัดฝีมือแม่ของลูกสาวนะคะ ข้างนอกภายในข้างนอกของอพาร์ตเมนต์นะคะ ก็จะเป็นสนามหญ้ากว้างๆเอาไว้ให้เด็กเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีโต๊ะปิงปองให้เล่นด้วยนี่เป็นครีมชีส ย่างอบในเตาอบโอ้ยอันนี้บาร์บีคิวของโปรดครูหนิงเลยไส้กรอกเยอรมงเยอรมัน แล้วก็เบียร์เยอรมัน หลังจากอยู่บ้านลูกสาวนะจน4 ทุ่มทุกคนเราขับมาที่ทะเลนะคะ เพราะว่าห่างจาก Hamburg ก็ประมาณ 87 กิโลเมตรทุกคนเรามาโผล่ที่ริมชายทะเลเนี่ยถ่ายบรรยากาศสวยๆ ตอนพระอาทิตย์ขึ้นให้ทุกคนได้ชมกันนะคะครูหนิงถึงเลยไม่ได้ลงคลิปทุกคนไปนู่นไปนี่ แล้วก็เราต้องรีบเดินทางกลับนะคะ อยากเอาบรรยากาศมาให้ชมครูหนิงถ่ายบรรยากาศแวบๆแต่ว่าจะทำเป็นคลิปสั้นๆเนาะทุกคนเดี๋ยวเอามาให้ชมนะคะ ต้องรีบเดินทางกลับดู ครูหนิงห่อมาม่าคัพมานำค่ะทุกคนค่ะห่อมาม่าคัพมาด้วยนะคะ เมื่อกี้จิบกาแฟริมทะเล หิวหลายต้องพกพามาม่ามาด้วยนะคะ อันนี้เป็นอาหารเช้าเราก็มาจิบกาแฟร้านนี้นะคะนายช่างก็ทานอาหารเช้า ครูหนิงก็จิบกาแฟนี่มาถึงบ้านแล้วทุกคนต้องมาทำอาหารมีนัดทำอาหารอีกวันนะคะ ปาร์ตี้วันเกิดให้เพื่อนฝรั่ง 15 คนนะคะ ครูหนิงก็จัดบุฟเฟ่ให้อิ่มอร่อยเลย นี่แหละค่ะ ไปนู่นมานี่ได้เที่ยวแป๊บๆก็รีบต้องกลับมาทำงานทุกคนก็เลยไม่ได้ตัดคลิปจะตัดคลิปรัวๆให้ทุกคนได้ชมนะคะ คิดถึงมากมายเลยนะคะ หวังว่าจะไม่ลืมกันนะทุกคนอ๋อผลไม้พืชผักก็เต็มสวนรอให้เก็บนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขสันต์วันแม่ด้วยนะ ย้อนหลังนะคะ มีความสุขมากมายนะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า Auf Wiedersehen นะคะ บ๊ายบาย Tschüss มีความสุขหลายๆนะคะ เห็นแล้วก็หิวเลยแล้วค่ะ คุณหนึ่งหิวหิว